สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการดัดแปลงเจ้าไฟฉายกระบอกนี้ ให้มีแบตเตอรี่และชาร์จไฟได้ ผมมีเจ้าสิ่งนี้ ผมไม่ขอเอ่ยว่ามันเรียกว่าอะไร ผมทำการถอดแยกชิ้นส่วนมันออกมา ให้เหลือเพียงแค่แบตเตอรี่และชุดชาร์จ แบตเตอรี่ก้อนนี้มีแรงดันอยู่ที่ 3.7 โวลต์ ความจุอยู่ที่ 600 มิลลิแอมป์ ผมตัดสายไฟออก เพื่อเอาอุปกรณ์ที่ผมไม่ต้องการออก ผมมีจานฉายและหลอดไฟของไฟฉายเก่าที่แบตเตอรี่และชุดชาร์จพังแล้ว ซึ่งมีจำนวนหลอดไฟที่เยอะกว่า ผมทำการถอดจานฉายของไฟฉายกระบอกนี้ออกมา เพื่อเทียบขนาดกันกับจานฉายใหม่ที่ผมจะนำมาเปลี่ยน ปรากฏว่ามันเท่ากันพอดี ผมทำการถอดฝาปิดถ่านออก และก็นำสปริงออก เพราะผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมทำการเจาะรูฝาปิดถ่าน จากนั้นทำการเจียแต่งรูเพื่อให้เรียบ ผมนำชุดชาร์จมาสวมเข้าไปในรูที่ผมทำการเจาะ ตอนนี้ขนาดเท่ากันพอดีแล้ว สำหรับจานฉายและหลอดไฟ ผมทำการถอดสายไฟเก่าออก แล้วก็บัดกรีสายไฟใหม่เข้าไป ผมนำสายไฟของหลอดไฟมาบัดกรีเข้ากับบอดี้และชุดสวิตช์ปิดเปิดของไฟฉาย และนำสายไฟที่ผ่านชุดสวิตช์ปิดเปิดแล้ว มาบัดกรีเข้ากับแบตเตอรี่ จากนั้นทำการปิดฉนวนกันช็อตที่ขั้วแบตเตอรี่ทั้งสองข้าง และนำแบตเตอรี่และชุดชาร์จใส่เข้าไปในกระบอกของไฟฉาย ใส่ฝาปิดถ่านเข้าไปให้ตรงกับชุดชาร์จ แล้วหมุนล็อกแน่น ผมทำการทดสอบใช้งานปิดเปิดดู พบว่าไฟฉายนี้มีความสว่างมาก และจากนี้ผมมีไฟฉายเอาไว้ใช้งานในยามค่ำคืน โดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเสียเงินซื้อถ่านไฟฉายมาใส่อีกต่อไปแล้ว